เที่ยวมาหลอกขอเงินคนอื่นอย่างเงี้ยไม่อายบ้างหรอไงฮะ
ไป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 เสียเวลาเวลาฉันจะเอารถออก
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ อะไรวะเนี่ย แบตก็มาหมดอีก ตังค์ก็ไม่มีสักบาท เออคุณครับขอโทษนะครับ พอดีผม โดนกระชากกระเป๋ามา ผมขอเงินห้าสิบบาทไปทำงานได้ไหมครับ
โอ้ย นี่ฉันไม่มีให้แกหรอกนะ แหมทุกวันนี้มัน หากินกันง่ายเหลือเกินเนาะดูสิแต่งตัวก็ดูดีแต่มาโกหกบอกว่า โดนกระชากกระเป๋าตังค์จะบ้าหรือยังไงฮะ
เออ ผมไม่ได้โกหกนะครับ ให้ผมยืมเงินก็ได้ครับเดี๋ยวผมโอนคืนให้
โอนคืนให้ นี่ ฉันไม่ได้โง่นะยะมีโทรศัพท์ก็โทรตามญาติมารับสิ อ๋อ
เออ พอดีแบตมือถือผมหมดนะครับ
มันอะไรจะประจวบเหมาะเจาะอะไรขนาดนี้นะฮะโดนกระชากกระเป๋าตังค์ แบตโทรศัพท์หมด ฉันไม่ได้โง่นะยะไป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 เสียเวลาเวลาฉันจะเอารถออกไม่เห็นหรือไงเนี่ยมาเกะกะหน้าบ้านฉันไปได้แล้ว แม่ ทุกวันนี้มันหากินกันแบบนี้เหรอวะ ทุเรศ เฮ้ย
เฮ้ย
เออขอโทษนะครับ ผมมีเรื่องจะรบกวนนิดหน่อยนะครับ
มีเรื่องอะไรเหรอคะ
พอดีผมโดนกระชากกระเป๋าเงินครับแล้วแบตผมก็หมด ผมเลยอยากจะรบกวนขอยืมเงินสักห้าสิบบาทได้ไหมครับ
แผนสูงนะหล่อน ทำเหมือนพระเอกละครทีวีเลยนะขอเงินห้าสิบบาทค่ารถเนี่ยนะคงจะทำบ่อยสินะ
ผมไม่เคยทำแบบนี้เลยครับ ผมโดนโจรวิ่งราวกระเป๋าเงินจริงๆ
ขอเงินห้าสิบบาทอ่ะขอสิบคนเนี่ยก็ได้ตั้งห้าร้อยบาทแล้ววันวันหนึ่งเนี่ยเธอคงไม่ทำอะไรสินะ นี่ เธอนะ ร่างกายก็ยังแข็งแรงอยู่ปะไม่ได้พิการอะไรทำไมไม่ไปหางานหาการทำดีๆเที่ยวมาหลอกขอเงินคนอื่นอย่างเงี้ย ไม่อายบ้างหรอไงฮะ
เอ่อ ช่วยผมเถอะนะคุณ
ถ้าฉันช่วยแกฉันเอาเงินไปทำบุญดีกว่า หลบไปฉันจะไปทำงาน
เชิญนั่งจ้ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณมด สวัสดีค่ะคุณมด
สวัสดีจ้า เอ่อลุง
ค่ะ
ช่วยทำแฟ้มจัดซื้อให้ฉันช่วงบ่ายด้วยนะ
อ๋อได้ค่ะ
อ่ะรินอันนี้เอาไปปริ้นงานให้ฉันด้วย
ได้ค่ะคุณมด
จ้ะ
ผมขอโทษที่มาช้าครับป้า
เอาตี้แล้วทำไมถึงมาป่านนี้ล่ะ
เออพอดีผมโดนกระชากกระเป๋าเงินครับแล้วก็แบตโทรศัพท์ผมก็หมด
อ้าวแล้วรถแกล่ะไปไหน
รถผมเข้าศูนย์ครับป้า
อ้าว แล้วแกมาได้ยังไงเนี่ย
พอดีคนเก็บของเก่า เขาใจดีให้ผมมาครับ
โทษนะครับ นี่คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อพอดี ผมโดนกระชากกระเป๋าเงินนะครับ แล้วจะไป บริษัทที่ลาดพร้าวร้อยหนึ่ง
อืม
ผมไม่มีค่ารถไปสักบาทเลยครับ
อ๋อ เอ่อ เอางี้แล้วกันครับ เดี๋ยวผมให้เงินค่ารถคุณนะครับร้อยหนึ่ง น่าจะพอครับ
ไม่เป็นไรหรอกพี่ห้าสิบบาทก็พอครับ
โอ้โหทีแรกผมคิดว่าไม่เอาไม่เป็นไรหรอกครับไปร้อยหนึ่งนี้แหละครับ เผื่อมันไม่พอไงอ่ะ เอาไปนะครับ
พี่ใจดีมากเลย ขอบคุณมากนะครับ
ไม่เป็นไร ครับผม เดี๋ยวคุณจะเสียงานไงไป เอ่อนี่น้อง ชีวิตของเราอ่ะมันต้องสู้เนาะ สู้ๆ
นี่พวกคุณสองคน ฉันจะแนะนำให้รู้จัก คนที่จะมาทำหน้าที่แทนฉันคือหลานชายของฉันเอง นี่คือคุณตี้ค่ะ
หลานชายคุณมดเหรอคะ
ใช่ค่ะ และพวกคุณสองคนน่ะ ต้องเป็นเลขาของหลานชายฉันด้วยนะคะ
เออผมไม่ทำงานกับสองคนนี้ครับป้า
เอ้าทำไมล่ะตี้
สองคนนี้ครับเป็นคนไม่มีน้ำใจ ผมเจอสองคนนี้ตอนผมถูกกระชากกระเป๋าเงิน ผมขอเงินค่ารถเขา เขาก็ไม่ให้ แถมยังพูดจาดูถูกผมสารพัด คนไม่มีน้ำใจแบบเนี้ย ทำงานกับผมไม่ได้หรอกครับป้า
ต้องขอโทษด้วยนะคะคุณตี้
ฉันก็ต้องขอโทษด้วยค่ะ
ถ้าผมไม่ใช่หลานชายของป้า คงไม่ได้ยินคำขอโทษจากปากพวกคุณสองคนหรอกนะครับ เอาเป็นว่า พวกคุณสองคนก็ทำงานเดิมของพวกคุณไป ส่วนงานเลขา ผมจะหาใหม่ครับป้า
ตี้ แต่ว่าเขาสองคนเนี่ยทำงานเก่งอยู่นะ
คนเก่งไม่ได้มีแค่สองคนนี้ครับป้า เลขาของผม ผมขอเลือกเองนะครับ
อ่ะ งั้นก็ตามใจตี้แล้วกัน งั้นพวกเธอสองคนน่ะ ก็กลับไปทำงานที่เดิมได้ละ ไป
ค่ะคุณมด